ก่อนนั้นทุกห้องหัวใจ มีผู้อาศัยชื่อความว่างเปล่า เที่ยวทางเส้นเดิมซ้ำๆกับงานประจำเก่าๆจนชีวิต ของอายทอดเหงา มาแบ่งเบาความเดียวดาย ให้เหงา ได้เพียงไม่นาน ผู้หญิงคนนั้นก็มาทวงใจ บอกว่าอายกับเขา ชีวิตขาดกันบ่ได้ เขาขอให้น้องถอนใจ อย่าให้เขาต้องเจ็บเลย อายมีใครก็ไม่บอก หากับใครก็ไม่เอ่ย ปล่อยให้น้องหัก จะเลย จุดที่ไม่ต้องเสียใจ ถอยกลับคืนก็เจ็บ หากต่อก็บ่ได้ พรุ่งนี้ที่อายหายไป จะบอกหัวใจ ว่ายังไง ดี เมื่อคิด ถึงวันข้างหน้า ใจก็ล้าและฝันทันที เฝ้าคิด เรื่องเดิมซ้ำๆนับความช้ำแค่เลขวันที่ คิดฮอดฮักที่เคยมี ใจดวงนี้ก็เจ็บจัง เลย อายมีใครก็ไม่ บอก หากับใครก็ไม่เอ่ย ปล่อยให้ น้องหัก จะลาย จุดที่ไม่ต้องเสียใจ ถอยกลับคืนก็เจ็บ หาต่อก็บ่ได้ พรุ่งนี้ที่อายหายไป จะบอกหัวใจ ว่ายังไง ดี พรุ่งนี้ที่อายหายไป จะอธิบายกับใจยังไง ดี เธอ ไม่เหมือนเก่าแต่อยากให้เราเหมือนก่อนไม่อยากให้ใครเขางอนแต่ตอนทำแล้วแค่ไหม เดินแวะไปไกลไกลเขา แต่อยากให้เราเข้าใจ คนนอกใจกันมันง่ายแต่คนทำใจ มันยาก จึงแท้แค่เธอได้เพียงไม่ให้มีเสียงหลุดมาจากปากเงียบไป ไม่ใช่ไม่รักแต่ไม่อยากพูดคำไม่ดี ก็คนกำลังน้อยใจ แต่อยากพูดกับใครในตอนนี้ นอนให้ความเงียบเยียวยาปรึกษากับความเจ็บอีกที แผลช้ำที่เธอย่ำยียังไม่เจอ วิธีเคลียร์ใจ ทำผิด ซะมากมายแต่ไม่อยากให้ใครเขาบ่น ถ้าฉันคบใครอีกคน แล้วเธอจะทนได้ไหม ในว่ามีใจให้กันกับคนนั้นมันคืออะไร แค่เพลออาจพอรับได้ นี่มันมากไปจนยาก
พูดถึงเสียงก่อนนะครับเสียงกับกับเพลงมันไม่ค่อยซิงก์กันมันถึงว่า มันไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่เสียงหนูจะออกบางๆหนีบๆนิดนึงนะครับซึ่งอาจจะเป็นเอ่อไม่เป็นไรมันเป็นบุคลิกของเรามันเป็นบุคลิกเสียงที่ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ เพียงแต่มันจะไม่ค่อย ไม่ไม่เนียนไปกับเพลงเท่าไหร่ท่อนสูงๆเนี่ยเราจะเห็น ความเพี้ยนค่อนข้างเยอะจากโน้ตที่มันสูงที่ต้องใช้เสียงนาสิกเสียงหลบเทคนิคพวกนี้หนูต้องไปฟังต้นฉบับอีกนิดนึง ว่า เขาแตะที่โน้ตไหนแล้วหักยังไงบ้างคือเราต้องก๊อปปี้ฟังหลายๆครั้งฟังตรงเนี้ยตรงที่มันสูงๆเนี่ยแล้วเราร้องตาม นะครับร้องตามแล้วก็เช็คดูว่าเอ้ย เหมือนหรือยังนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเพลงนี้เทคนิคมันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งวันนี้ต้นฉบับก็มานะครับเดี๋ยวเราอาจจะดูจากเขาได้นะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของอารมณ์ นะครับพอเราร้องท่อนที่มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่อารมณ์มันก็เลยมีผลด้วยด้วยเสียงด้วยแต่บุคลิกภาพดีอะไรต่างๆก็ช่วยได้ให้ภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็อวยพรให้โชคดีนะครับ
เวทีอีสานอีสาน เวทีอีสาน